สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโกศลมาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันหลากหลายสายพันธุ์เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนถูกใจสายพันธุ์ไหน ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 หรือ LINE เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับแล้วก็มาเริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับ ต้นแรกของเราวันนี้ครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าเงาะนะครับผมเจ้าเงาะต้นนี้ราคาเพียง 220 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าสามารถจ่ายเงินหน้าบ้านกันได้เลยครับผมเจ้าเงาะ 220 บาทครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าวิมลสิรินะวิมลสิริต้นนี้ก็เป็นไม้ที่สวยมากๆเลยนะต้นนี้ก็ราคาเพียง 220 บาทนะฮะรับไปได้เลยนะครับผมวิมลสิริฟอร์มสวยสีสันงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าทศกัณฐ์นะฮะทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับสวยมากๆครับราคาเพียง 220 บาทนะลูกค้าท่านไหนกำลังตามหาทศกัณฐ์นะก็แนะนำไปได้เลยครับผมฟอร์ม 8 นิ้วสวยมากๆครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับเสือทะยานชนนะเสือทะยานชนก็ 220 บาท รับไปได้เลยครับลูกค้าท่านไหนกำลังตามหาเสือทะยานชนในกระถาง 8 นิ้วครับผมฟอร์มสวยมากครับต้นนี้ 220 บาทเท่านั้นครับผมเสือทะยานชนนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับลำน้ำแม่กลองนะลำน้ำแม่กลองต้นนี้ก็ราคาเพียง 220 บาทครับผมรับกันไปได้เลยครับลำน้ำแม่กลองนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับรวยไม่หยุดนะครับผมรวยไม่หยุดต้นนี้นะฟอร์มสวยมากๆสีสันก็งดงามเลยทีเดียวครับรวยไม่หยุดต้นนี้ก็ 220 บาทครับลูกค้าท่านไหนถูกใจรับกันไปได้เลยนะฮะ3ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมต้นนี้ครับ 220 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับเขื่อนภูมิพลนะเขื่อนภูมิพลต้นนี้นะก็ 220 บาทนะครับสวยมากๆเป็นไม้ใบยาวครับผมกัดสีเหลืองงดงามเลยทีเดียว 220 บาทเขื่อน ภูมิพลนะครับ ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าตวงทองนะฮะตวงทองต้นนี้ก็ราคาเพียง 220 บาทครับผมสีเหลืองทองสวยมากๆนะครับ ต้นถัดไปกันครับต้นนี้นะครับนาคนิวาสนะครับนาคนิวาสตัวนี้ก็ราคาเพียง 220 บาทครับฟอร์มแล้วก็สีสันก็จะสวยประมาณนี้เลยครับผมนาคนิวาสต้นนี้ 220 บาทครับผม ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับนกกระจิบนะฮะนกกระจิบต้นนี้ก็ราคาเพียง220 บาทฟอร์มสวยแล้วก็สีสันงดงามมากครับผมนกกระจิบนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับนกกระเต็นนะครับนกกระเต็นสีสันต้นนี้สวยมากๆเลยนกกระเต็นครับต้นนี้ราคาเพียง350 บาทจัดส่งฟรีครับผมนกกระเต็นนะครับสีสันสวยมากลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนกกระเต็นนะครับฟอร์มสวยสีสวยแบบนี้เลยมาจับจองกันได้เลยนะครับ350 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าม่วงนะฮะท่าม่วงต้นนี้ก็ราคา220 บาทครับท่าม่วงต้นนี้สวยมากๆครับผมหลากหลายเฉดสีหลากหลายสีสันให้ลูกค้าได้รับกันไปเลยครับผม220 บาทนะครับท่าม่วงนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมลำนาลายนะฮะลำนาลายต้นนี้250 บาทนะสีสันสวยมากๆในฟอร์มกระถาง8นิ้วนะครับลำนาลาย250 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับช้างเผือกนะครับช้างเผือกต้นนี้ก็ราคา220 บาทครับก็ฟอร์มสวยแบบนี้เลยครับผมช้างเผือกลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปฮะต้นนี้นะครับผมท่าช้างนะฮะท่าช้างราคา220 บาทเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจท่าช้างสวยๆแบบนี้ครับผมฟอร์มสวยสีดีนะครับรากแข็งแรงครับผมก็แนะนำไปได้เลยครับท่าช้างนะแข็งแรงทุกกระถางนะครับผมท่าช้างต้นนี้220 บาทครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมณีนคราชนะมณีนคราชต้นนี้ก็ราคาเพียง220 บาทฟอร์มสวยแล้วก็กัดสีแดงสวยแบบนี้เลยครับผมมณีนคราชนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมสุบรรณฉิมพลีนะครับสุบรรณฉิมพลีต้นนี้นะครับราคาเพียง220 บาทเช่นเดียวกันครับผมสุบรรณฉิมพลีนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลต้นนี้ได้3ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมในกระถาง8นิ้วครับราคาเพียง220 บาทครับผมเพชรมงคลนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมเศรษฐีตลิ่งชันนะฮะเศรษฐีตลิ่งชันต้นนี้สีสันสวยมากใบใหญ่ด้วยครับผมนะต้นนี้นะใบใหญ่ มากๆครับเศรษฐีตลิ่งชันนะต้นนี้ราคาเพียง220 บาทเช่นเดียวกันครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับรวยทันใจนะครับรวยทันใจต้นนี้มาในกระถาง8นิ้ว3ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยนะลูกค้าสามารถลงกระถางถัดไปกันได้เลยครับต้นนี้ก็ราคาเพียง220 บาทครับผมรวยทันใจนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรสมุทรนะครับเพชรสมุทรต้นนี้สีสันสวยมากๆสะดุดตาเลยครับผมเพชรสมุทรต้นนี้ราคาเพียง220 บาทครับผมเพชรสมุทรในฟอร์ม8นิ้วนะครับ ฟอร์มก็จะสวยประมาณนี้ครับสีสันก็ น่าจับจองมากๆครับต้นนี้220 บาทครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพระยาครุฑนะครับพระยาครุฑต้นนี้นะครับฟอร์มสวยมากๆครับต้นนี้ราคาเพียง500 บาทจัดส่งฟรีครับพระยาครุฑนะฮะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบพระยาครุฑนะครับ โตขึ้นมาสวยมากๆครับฟอร์มแล้วก็สีดีเลยทีเดียวครับผมต้นนี้พระยาครุฑ2ราคาเพียง500 บาทจัดส่งฟรีครับผมมีจำนวนจำกัดนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจถูกใจสายพันธุ์ไหนนะฮะก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะหรือโทรที่เบอร์ 065-203-3082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 หรือทักแชทเข้ามาหาผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ